อ่าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อันนี้เรียนวิชาอะไรครับผม
ภาษาไทย
อ่าเชิญครับ อ่านอะไรนะอ้าวอ่านหัวข้อครับผม
คำคล้องจอง คำที่ผสมด้วย สระอะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เมื่อมีตัวสะกด ขัด ขัดขัน ปันให้ ใส่ตัด ปักเสื้อ เชื่อฟัง นักเรียน เขียนคัด
มันดำ
นัดเจอ เธอฉัน กันท่า น่ารัก พักนอน ถือตัว
เอาใหม่ครับ
ถอนตัว รั้วผัก ฟักแฟง มะ แมงรัก
อ่านได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถ้าคำไหนไม่ได้ก็สะกดนะครับ
ครับ
อ่านแล้วก็จำด้วยว่าแต่ละคำผสมแบบไหนนะครับ เวลาเราไปเขียนเราจะได้เขียนได้ถูกต้องนะครับ
คร
ต่อไปัจะทำวิชาอะไรครับ
บ เออ
เขียนชื่อเรียบร้อยหรือยัง
เขียนเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค ต่อไปจะเอาวิชาอะไร
เออ ถ้าทำอันอันนี้เสร็จก็เขามีใบแบบนี้มาให้ทำทำต่อเป็นของคณิต
อ่าได้ครับ เชิญ คณิตคิดเร็วเหรอครับ
ไม่รู้ครับแต่
คณิตบวก
ฝึกเรียกเร็วอะไรเนี่ย
เลขเร็ว
เรียกเร็วเรียกเร็วเรียกเร็วไปละบาย
พอได้ไหมครับผม
ได้ครับ
อันไหนไม่เข้าใจก็ถาม ย่ารู้ย่าก็จะบอกให้ ถ้าเราไม่รู้เราก็จะเปิดดูจาก DLTV นะครับ
ทีวี
โอเค
อินเทอร์เน็ต บาย
ถ้าเน็ตเราหมดเราก็จะไม่มีอะไรดูนะ
มืด มืด มืด
เออมืดเหรอไอ้คนนั้นมันดำมากกว่า ไอ้คนนั้นมันดำมันคงดำมาก
ดูดำโอ้ย
คนนี้ใครครับ
น้องเซเว่นครับ
โอเคเซเว่นได้ไหมทำวิชาอะไรครับ
ภาษาไทย
ภาษาไทยได้ไหมครับ อ่าหัวข้ออะไรนี่
ได้ หัวข้อ
กิจกรรมที่
กิจกรรมที่สองพิจารณา ข้อความที่กำหนดให้ แล้ว แยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น
อืม โอเค พอจะเข้าใจไหมครับ
พอเข้าใจ
อ่า เข้าใจทำเลยครับ แล้วเราค่อยว่ากันใหม่
ดู
อันไหนไม่เข้าใจถามได้ ย่ารู้ย่าก็จะบอก อันไหนไม่รู้เราก็จะเปิดดูเนาะ โอเคครับ
ไป
บาย ธนวัฒน์เต้นหนึ่ง step ก่อน
บาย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 
ธนวัฒน์เต้น step หนึ่งอ่ะเร็วๆสิครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้จะลง
คนรอดูก็รออยู่ อ้าว one two three โอเคได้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 ทำดีๆเดี๋ยวขาหัก
โอ๊ยมัน เอาชอบล้มอ่ะ
ก็ทำดีๆอ่ะเต้น
บาย
โอเคครับ